เจริญธรรมค่ะคุณอาคะวันนี้เรามาอยู่กับคุณอาน้อมขวัญนะคะ แล้วตอนนี้จะถามว่าตอนนี้คุณอาเนี่ยดูแลในเรื่องของตลาดที่เกี่ยวกับพลาสติกเนี่ยคุณอามีวิธีการหรือแนะนำอะไรยังไงบ้างกับผู้ชมบ้างค่ะ
อ๋อ คืออย่างงี้นะคะว่าเป็นพอดีพลาสติกเนี่ยเป็นคนที่เขาเชี่ยวชาญซึ่งทำงานพวกเรามานานเราก็มั่นใจแล้วล่ะว่าสินค้าเขาโอเคแล้วเจ้าที่เดินดูก็ใช้ได้เพราะในแง่ของสินค้าที่เป็นอุปโภคที่มาในงานเนี่ย เรามีหลักการของตลาดว่าต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีคงทนและแข็งแรง คือบางอย่าไปคิดว่าชาวบ้านเงินน้อยหรือว่าอะไรแล้วเราก็ซื้อของถูกๆชาวบ้านซื้อถึงแม้จะถูกจริงแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยชาวบ้านเสียเงินไป มันจะถูกนะแต่ว่าแป๊บเดียวก็เสีย ถ้ารวมแล้วก็ต้องมาซื้อใหม่รวมเงินแล้วมันก็แพงอยู่ดีถ้าแพงหน่อยบางทีเหมือนแพงหน่อยเลือกของดีแล้วแพงหน่อยเนี่ยชาวบ้านเขาเสียเงินเหมือนแพงหน่อยแต่เขาใช้ได้ยาวนานมันคุ้มค่ากว่าเพราะฉะนั้นเราพยายามเน้นให้พวกเราเนี่ยยังไงก็ขอให้เป็นของดีเถอะแม้จะแพงหน่อยแล้วพอแต่มาอยู่ในพวกเราเนี่ยเราก็ลดราคาลงอีก คิดว่าชาวบ้านใช้ได้แล้วเขาก็จะได้ใช้ได้นานๆนะคะ
ค่ะแสดงว่าเราเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักตั้งแต่ต้นทางเลย ก็คือมีการตรวจตาก่อนที่จะนำสินค้าในแต่ละชิ้นเนี่ยมาจำหน่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อที่จะเข้ามาซื้อด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะเราเลือกมาเนี่ยผู้ซื้อจะไม่คิดมากเลยนึกว่าเราเลือกของดีแน่ๆแล้วถ้าพอไปแล้วมันพังเร็วมันก็เสียความรู้สึกชาวบ้าน
อืม
มันเคยมีร้านเราร้านหนึ่งคิดทำนองเนี้ยค่ะ แล้วก็เอาของมามันถูกจริงนะเห็นแล้วน่าซื้อเลยนะแต่พอไปจับต้องจริงเรารู้เลยว่าคุณภาพไม่ได้
อืมคุณภาพไม่ได้
แล้วเราก็ คัดกรองไปเรื่อยคัดกรองไปเรื่อยสินค้าเขาเคยมีเป็นเหมือนหลายร้อยเป็นร้อยชิ้นได้มั้งในร้าน
ค่ะ
ประมาณเราคัดกรองตอนนี้ เหลือไม่กี่ชิ้นนะคะแต่เขาก็คัดมันได้ของดีอ่ะ แล้วเป็นการเราให้ความรู้ผู้ขายด้วยว่าถึงเขาเป็นชาวบ้านแต่ก็ต้องคัดของดีมาให้เขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะคุณอาคะ
ค่ะขอบคุณอาเล็กน้องขวัญนะคะก็เป็นผู้ตรวจนะคะสินค้าตลาดอริยะก็จะมีหลักการต่างๆแล้วก็มีกระบวนการคัดกรองนะคะเพราะว่านอกจากพวกเราเนี่ยจะมาเสียสละขายของต่ำกว่าทุนแล้วนะคะ
อันนี้ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เราทำด้วยความจริงใจที่หลวงปู่บอกว่าจริงใจไมตรีต่อพ่อแม่พี่น้องจริงๆไม่ใช่ว่าเอาของโละสต๊อกหรือว่าของไม่มีคุณภาพมาจำหน่ายนะคะแต่ว่าเราคัดสินค้าที่ราคาถูกราคาย่อมเยาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาและได้ของที่มีคุณภาพด้วย
ค่ะ เขาเรียกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือซื่อสัตย์และมีคุณธรรมอันนี้เน้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะมาค้ากับเราหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยการที่ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญก็คือ
ค่ะ
ศีลธรรมจริยธรรมนั่นแหละเหมือนกับใน่ปัจจุบันนี้เนาะเพราะว่าเราจะต้องเน้นแม้กระทั่งเรื่องของการค้าเนี่ยถ้าเรามีศีลธรรมจริยธรรมแล้วมีคุณธรรมเนี่ยลูกค้าจะวางใจเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือเขาไม่ลังเลในการที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือว่าอะไรเขาหยิบจับหยิบแล้วก็ส่งเลยแสดงว่าเขามั่นใจเขาเชื่อใจซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องถูกปลูกฝัง
ใช ค่ะ ใช่ ใช่
ปลูกฝังกันมาแล้วเราทำกันมายาวนานแบบนี้เนี่ยจนเกิดความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะแล้วลูกค้าพวกเรานะคะก็เรียกว่าหลายๆท่านเนี่ยบอกว่ามาซื้อสินค้าตลาดอาริยะกันมา10ครั้ง20ครั้งแล้วเราจัดกี่ครั้งเนี่ยเขาก็มากันแล้วก็เป็นการบอกต่อปากต่อปากนะคะจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจากตำบลไปอีกตำบลหนึ่งทำให้มีพ่อแม่พี่น้องเรียกว่าทั้งอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงก็หลั่งไหลกันมาซื้อสินค้าที่ตลาดอาริยะแห่งนี้กันค่ะ
อือฮึ เขาเรียกว่าไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะคะปกติแล้วเนี่ย่เวลาเขาขายสินค้าต้องเสียค่าโฆษณาแต่เราใช้ความซื่อสัตย์และความไว้ใจกับลูกค้าเนี่ยเป็นค่าโฆษณาเลยนะเขาจะเป็นการบอกต่อกันเองซึ่งมันเป็นเราจะได้ทั้งลูกค้าที่มีคุณภาพนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับ
ใช
ทางผู้ซื้อบ้างนะคะ
ค่ะแม่ขอโอกาสนะคะขอพูดคุยแม่มาซื้ออะไรคะวันนี้
ซื้อหลายอย่างอยู่ค่ะ
โอ้ตั้งใจมาซื้อหลายอย่างเป็นยังไงคะของเนี่ยถูกใจได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการไหมคะ
ค่ะ ถูกใจค่ะ
อ๋อแล้วมาจากไหนคะแม่วันนี้
จากตาลสุมค่ะ
โอ้ตาลสมวันนี้มากันเช้าไหมคะมากันกี่โมงคะ
อ่ออกจากบ้าน โมงครึ่ง ค่ะ
โอ้เรียกว่าวันนี้มาช็อปที่ตลาดอาริยะเนี่ยบรรยากาศสบายๆนะแม่เนาะไม่ต้องแบบว่าต่อคิวอะไรเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงคะปีที่แล้วก็ได้มาร่วมงานที่นี่ด้วยไหมคะ
มาค่ะ
บรรยากาศแตกต่างกันยังไงคะแม่กับปีนี้กับทุกๆปีที่แม่เคยมาร่วมงาน
ปีก่อนมามันมาสายคนเยอะค่ะ ตอนนี้นอนมาตอนเช้ากว่าทุกปีค่ะ
แล้วอากาศดีด้วยนะคะปีนี้
ก็ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแล้วได้ของถูกใจไปแล้วหรือยังคะ
กำลังเลือกอยู่ค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะ
กำลังเลือกอยู่นะ
เพิ่งเข้ามานี่ค่ะ
แล้วมั่นใจในสินค้าที่เลือกไหมคะว่าสินค้าอันนี้เป็นยังไงกับการที่เราได้เอาไปซื้อแล้วไปใช้จริงๆอะค่ะ
ค่ะ มั่นใจค่ะ
อืมก็แสดงว่าเอาไปซื้อแล้วก็คือโอเคคุณภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะโอ
เออ
ค่ะ
เคค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะก็เป็นหนึ่งเสียงนะคะของพี่น้องประชาชนนะที่เข้ามาเลือกซื้อซึ่งคือถ้าเขาไม่มั่นใจในสินค้าเนี่ยเขาจะไม่กลับมาซื้อซ้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะเนี่ย ก็พวกเราเองเนี่ยนอกจากการเป็นจิตอาสาในการที่เราทำงานศูนย์บาทแล้วเนี่ยไม่ใช่การทำงานศูนย์บาทแล้วจะทำแบบไหนก็ได้คือเราจะต้องเอาหัวใจในการที่จะมาร่วมทำงานกับพี่น้องประชาชนนะว่าเราเสียสละแล้วเราก็ต้องเป็นตาให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อที่จะบรรเทาเพราะว่ากว่าพี่น้องจะเก็บเงินได้ใน1ปีเนาะแล้วก็เก็บเงินมาแล้วก็มีความมั่นใจว่าเขามาซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยคือเขาเลือกซื้อแต่ของที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้กลับไปก็คือของขวัญที่พวกเรามอบให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับบรรยากาศร้านพลาสติกนี้นะคะก็สามารถที่จะมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันได้นะคะในช่วงเช้ายังมีสินค้าให้บริการกันอยู่มากมายทีเดียวค่ะและเดี๋ยว ร้านต่อไปเราจะพาไปร้านไหนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อ